สวัสดีครับ ผมนายเหลี่ยมกับช่องเหลี่ยมเหลี่ยมผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะบอกผู้เล่นที่แบบมือใหม่มากๆเลยนะครับผมที่จะมาเล่นเกมนี้นะครับผมอยากให้เข้าใจว่าอะไรอะไรทำยังไงนะครับผมเรื่องการเล่นผมว่าทุกคนน่าจะเล่นกันเองได้ เพราะว่าคือเกมเนี้ยมันเป็นแนว Open World หรือ Sandbox นะครับผู้เล่นสามารถมีอิสระในการเล่นได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องทำตามอะไร แต่มันก็มี quest story quest เนื้อเรื่องให้เราทำนะครับผมเป็น guideline เป็นเส้นตรงอะไรอย่างเงี้ย ให้เราสามารถทำ quest ของมันได้นะครับผมคลิปนี้ผมไม่ได้จะมาสอนเล่นนะครับแต่จะมาพูดถึง stat อะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วกดที่เมนูนะครับผมจะมีนะครับอ่านว่า attribute นะเอาช่างมันเถอะ <laughs> เอาเป็นว่าว่า anti battle นะครับก็คิดว่าอย่างนั้นนะอ่ะแล้วมาที่ anti battle อะไรนี่แหละ พูดผิดขอโทษด้วยครับอ่ะมาที่ max เอช พี นะผมมันก็จะมี max เอช พี มาที่ max เอช พี อ่ะ max เอช พี ก็คือเลือดนะครับผม เอ ที เค ก็คือการที่เราถืออาวุธแล้วก็ก็ตีนะครับมันคือ เอ ที เค ใช้ก็คือใช้จุสึนะคือการต่อสู้ด้วยหมัดเปล่า นินจุสึก็คือการใช้คาถาบ่อยๆนะครับผม เกณฑ์นะผมก็คืออ่าขีดจำกัดสายเลือดนะครับหรือเป็นแคนนั่นเอง ชาก็คือจักระนะครับผมนะปฏิมาจักระอะไรอย่างนี้ Has นะผม H S H S นะผมก็จะเป็นเหมือนการประสาน E ที่ทำให้เราสามารถไล่คาถาหรือ skill ได้เร็วขึ้น Agility ก็คือ speed นะครับผมทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ Progression ก็คือค่าของแต่ละ stat ที่มีนะผมการใช้สิ่งสิ่งนั้นบ่อยๆจะมีค่า progression นะครับผม Progress until next point นะก็คือค่าเนี่ยมันจะเต็มเมื่อเราทำ quest หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมมันจะได้มานะแล้วมันก็สามารถเอามายัดให้กับยัด อี เอ็กซ์ พี ให้กับ progression ที่เราต้องการได้นะครับผมอย่างเช่นผมสามารถเอามายัดนินจุสุถ้าหากว่าผมมี progression เต็มผมจะได้นินจุสุมาเพิ่มถ้านี้เต็มอีกทีนึงจะกลายเป็นนินจุสุสิบนะครับผมวิธีการยัดก็คือกดที่ Instrent นะครับผมสำหรับการยัดแล้วก็ยัดไปนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่มีนะครับ มันเป็น Mastery เอ็กซ์ พี นั่นเองมาที่ Element นะเหมือนกันนะผม ถ้าเรามีธาตุนั้นแล้วเอามาเล่นก็จะมีเหมือนทุกๆคนนั่นแหละครับ ต่อไปครับ clan นี่จะเป็นเหมือนอ่าสายเลือดนะผม ถ้าทุกคนสุ่มได้อะไรเยอะๆ อย่างเช่น ได้ทั้งเนตรวงแหวนเนตรสันสาระอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ใช้บ่อยๆมันจะเป็นค่าของมันนะครับ คือใช้ skill ของ clan บ่อยๆมันจะเป็นค่า progression ของมันนะครับผมนะโอเคเป็น inventory ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมนะมีแค่นี้มีชุดมีอะไรใส่นะครับนี่ครับอาวุธที่ผมจะพูดถึงก็คือค่า เอ ที เค นะครับเมื่อเราถือจะเป็นอย่างนี้ เวลาเราตีอะไรสักอย่างหนึ่งตีขอนไม้หรือตีอะไรสักอย่างนะที่ได้ อี เอ็กซ์ พี เราก็จะได้แบบว่าค่า เอ ที เค มานะครับ ย้อนกลับมาครับผมเป็นนี่หมัดนะผมเป็นใช้จุดศูนย์นั่นเองแล้วก็ได้ใช้จุดศูนย์นะครับ ถ้าเราตีบางสิ่งบางอย่างเราตีขอนไม้นั่นเองพรีเมียมนะคือก็รวยหน่อยก็จัดไปนะครับ skill tree นะครับเอ่อ Generation มีโหมดมีซับจุสุนะครับซับจุสุนี่ใช้แล้วกลายเป็นขอนไม้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ใช้ค่านิจุสุในการเรียนนะครับ อันนี้ใช้ค่าใช้จุสุสิบห้าในการเรียนน่าจะเป็นหมัดเมานะครับ เดี๋ยวจะไปที่โหมดนะครับผมมีโหมดอยู่สองโหมดนะไม่รู้ว่าทำไงนะอ่า request มันยังไม่มีนะครับ อาจจะต้องมีเงื่อนไขอะไรสักอย่างแน่นอนนะ อ่า อันนี้ request คือใช้นินจุสุสิบห้านะครับ อันนี้คืออะไรไม่แน่ใจ ต่อไปนะผม element เอ้ยไม่ได้ดี ต่อไปเป็น clan นะผมได้ bug มาครับก็นี่ request คือใช้อ่า bug ในตัวแล้วครับคือใช้ clan คือขยันใช้ skill มันบ่อยๆนะเราถึงจะได้ค่า progression ที่มันเพิ่มขึ้น ไปที่ element นะเหมือนก็เหมือนกันนะผมแต่ว่ามันดีอย่างนี้คือมันใช้แค่นินจุสุนะครับ ไปเป็น quest นะ quest เวลาเราทำ quest อะไรเราก็ลืมอะไรทำอะไรเราก็สามารถมาเช็คที่นี้ได้ถ้าเรารับ quest มาเยอะๆนะครับ ต่อไปเป็นนี่ครับผมอ่า achievement อะไรเนี่ยก็คือเหมือนเป็น ปลดล็อก เวลาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม stay online for สองพันห้าร้อย ชั่วโมงก็คืออยู่ที่นี่อยู่เล่นเกมนี้ประมาณ สองพันห้าร้อย ชั่วโมงก็จะปลดล็อกอันนี้นะครับ บิงโกอันนี้ไม่รู้ไปมันครับเพราะว่าไม่ได้มีความสำคัญอะไรขนาดนั้น Extra เมนูนะมี close นะเกมนี้ไม่มีคนนะ เอาไปเราไปที่ party เล่นกับเพื่อนได้นะครับ Delivery หวานนะครับสามารถเคลมของทุกๆวันได้นะครับ Setting ปกติ อ่ะมีแค่นี้นะครับสำหรับที่ผมจะมาอธิบายถึงที่ควรรู้เกี่ยวกับ stack นะครับผมนะ